ครับก็สวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกท่านครับก็วันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งในปีงบประมาณนี้ที่มีการจับกุมยาเสพติด ก็ครั้งนี้ก็เป็นการจับกุม เป็นการนำเข้านะปกติเราจะเห็นเกี่ยวกับเป็นส่งออกซะส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเป็น เฮโรอีนหรือเมทแอมเฟตามีนแต่วันนี้เป็นโคเคน นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ ในการร่วมมือกันบูรณาการระหว่างหน่วยงาน AITF Airport Interdiction Task Force ก็มีทั้งปปส บชปส มีทางบชปสคือตำรวจนะฮะแล้วก็มีทางทหาร ศูนย์รักษาความปลอดภัยแล้วก็มีทาง AOT แต่วันนี้ไม่ได้มาร่วมก็มีทางปปสปบชปสมา ก็ โคเคนที่จับได้เนี่ยนำเข้าโดยบริษัท ขนส่งเร่งด่วน ที่มันส่งคือขนส่งเร่งด่วนเนี่ยมาทางอากาศแล้วก็ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับเป็น parcel ปีปีหนึ่งเนี่ยมันมี ทั้งประเทศมีเกือบ200ล้าน parcel มั้ง รวมไปรษณีย์รวมอะไรด้วยก็เราไม่สามารถตรวจได้หมดหรอก ทั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือการวิเคราะห์ข่าวก็มีการข่าวมา เพราะว่า ผมพูดจริงถ้าไม่มีการข่าวมาไม่เจอครับเพราะว่ามันไม่ได้เอาโคเคน3กิโล ใส่มาอย่างนี้เขาซ่อนมาในโลหะที่เป็นแม่พิมพ์โลหะน้ำหนัก21โลซ่อนโคเคนมา3โล แล้วเราก็ต้องใช้ความยากลำบากในการใช้ ที่เจียนะฮะเดี๋ยวดูให้ดูตามวิดีโอเนี่ยเจีย เหล็กออกเพื่อจะเปิดเข้าไปแล้วมีโคเคนอยู่ข้างใน3กิโล คือพอเราเจอปุ๊บ มาจากสหรัฐอเมริกานะ เจอปุ๊บเราก็วางแผนกันว่า จะทำยังไงที่จะไปจับ กระบวนการเข้าถึงกระบวนการนี้ได้ก็วางแผนปล่อยไอ้สินค้าเนี่ยเราขออนุญาตครอบครองยาเสพติดนะแล้วก็ปล่อยไปเอาไปส่งตามที่จ่าหน้าซองในนี้ เป็นแมนชั่นอยู่แถวราชปรารภนะฮะก็ไปพบ ไปรอเฝ้าคนมารับตามชื่อตามนี้ พอไปรับปุ๊บ ก็มีการสอบขอให้เขาร่วมมือ ก็ไปเจอแก๊งเวียดนาม ที่เป็นคนรับปลายทางต่อ ก็เดี๋ยวฮะแสดงว่าคนที่ค้าเนี่ย ไม่ใช่คนไทยนะเป็นคนเวียดนามที่มาอยู่ในประเทศไทย แล้วเราก็ตรวจสอบเนี่ย คนเวียดนามนี่มีหมายจับ เรื่องยาเสพติดเนี่ยคงทำมาหลายครั้งแล้วล่ะแล้วก็วีซ่าก็ ขาดนะอยู่แบบผิดกฎหมาย ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็นำผู้ต้องหาทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคนไทยแล้วก็คนเวียดนามและมีการซัดทอดคนเวียดนามคนหนึ่งเลยแต่ยังจับไม่ได้ ก็ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อสืบและดำเนินคดีต่อไป ก็ต้องเรียนว่าเป็นการบูรณาร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐตามนโยบายรัฐบาล ตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีนโยบายคณะรัฐมนตรีว่า เราจะปราบปรามยาเสพติดให้มันสิ้นไป นะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปีนี้กรมศุลกากรเนี่ยจับกุมยาเสพติดเนี่ย200 กว่าคดีละมูลค่ากว่า 1,200 ล้านบาท รายละเอียดมีในเพจข่าวที่แจกก็ประมาณนี้ ในวันนี้ก็เห็นรูปแบบแตกต่างไปเห็นไหมฮะซ่อนวิธีการซ่อนแล้วก็เป็นขาเข้า ปกติเราเนี่ยมีเฮโรอีนเมทแอมเฟตามีน หรือยาไอซ์เนี่ยลักลอบส่งออกไปซะเยอะไปทางออสเตรเลียไปฮ่องกงไปหลายประเทศ แต่ว่านี้เป็นนำเข้า เป็นโคเคน ก็เดามาจากอเมริกาแต่เดาว่ามาจากอเมริกาใต้เพราะแหล่งผลิตอยู่ที่อเมริกาใต้ ครับก็เบื้องต้นก็ มีคำถามอะไรไหมฮะจริงๆน่าสนใจมากเลยเราทำเป็นวิดีโอเห็นไหม ต้องตัดเจียออกมาใช้ความยากลำบากก็คือจริงพัสดุมาถึงตั้งแต่วันที่21แต่ว่าเพิ่งทำเนี่ยพอตรวจพบว่าเป็น ยาเสพติดแล้วเนี่ยมีการขอขยายผลออกไปไปจับกุมวันที่26ก็คือเมื่อวานนี้ก็จับได้ตอนเย็นนะก็จับชาวไทยแล้วก็ ต่อไปตอนให้เขาไปส่งที่คนเวียดนามก็ไปจับคนเวียดนาม ครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
อะไรทำให้คิดว่าเป็นยาเสพติดที่ขนมา
เรามีการข่าวมา ต้องถึงบอกว่าอันนี้เป็นการมีการข่าวมีข้อมูลมา ไม่นั้นเนี่ยจับไม่ได้หรอกผมว่าเคสเนี้ยเพราะว่าก็อย่างที่เรียนเนี่ย parcel พวกเนี้ยปีหนึ่งมีเกือบ200 ล้านนะ parcel รวมเพราะมีทั้งหมดมีนอกจากมีทาง Express Consignment หรือผู้ขนส่งเร่งด่วนผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทนะแล้วก็มีไปรษณีย์ไทยมีหลากหลายช่องทางที่ขนส่งพัสดุเร่งด่วนเขารู้ว่าจำนวนมันเยอะและอาศัยความรวดเร็วใช่ไหมเดี๋ยวนี้คนช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเยอะครับไอ้ parcel ศุลกากรตรวจไม่ทันหรอกอันนี้มีการทำ
แล้วอะไรที่ทำให้เขาคิดว่าวัสดุนี้จะผ่านเครื่องตรวจสแกนได้
ก็มันยาก ที่จะเจอ ใช่ไหมคือมันเป็นโลหะเนี่ยถ้าเปิดมาอย่างเงี้ยถ้าไม่มีข่าวมาใครจะไปเจียไปอีเวนเราสแกนมันก็ไม่ได้เห็นเป็นมันเรา ต้องเรียนว่าเราไม่ได้สแกนเรื่อง200 ล้านห่อ นะฮะมันมีเล็ดลอดได้อยู่แล้วแต่อันนี้เขาคิดว่ามันน่าจะเล็ดลอดไปได้ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันค่อนข้างเนียนเลย ไม่ใช่แบบซ่อนไปเปิดมาแล้วเห็นเลยไงต้องไปเจียออกนะ
แล้วพอขยายผลแล้วจะเป็นพวกกลุ่มองค์กรอะไรอย่างนี้ที่ค้า
ก็คาดว่าเป็นกลุ่มแก๊งเวียดนาม ที่มาปฏิบัติการในประเทศไทย โดยอาศัยช่วงเพราะว่าเราอยู่ในอาเซียนนะคนเวียดนามเข้ามาเนี่ยถ้าอยู่30วันไม่ต้องใช้วีซ่าใช่ไหมแต่นี่เขาอยู่เกิน
อ๋อ
แล้วก็มีหมายจับด้วย
อ๋อ
แล้วคนที่รับเป็นชื่อของผู้รับนี่เป็นคนไทยใช่ไหมคะคนไทยนี่คือรับจ้างรับหรือว่าเป็นทีมเดียวกับคนเวียดนาม
คนไทยฮะคนไทย ก็ ต้องหลอนคาดว่าเป็นทีมเดียวกันไม่ได้เป็นรับจ้างรับหรอกมันก็พวกนี้เขาก็มีเครือข่าย
ทีมเดียวกันอ๋อ อ๋อ
รับจ้างแล้วก็เป็นทีมคือนี้มันเป็นทีมและได้ค่าจ้าง
อ๋อได้ค่าจ้างอ๋อรู้แล้วว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
อเมริกามา ให้เวียดนามเวียดนามมาให้ไทย
อเมริกาส่งมาให้คนไทย
ให้ไทย
คนไทยไปส่งต่อให้คนเวียดนามอีกที
โอ้โหนี่ถึงมือคนไทยเลยนะฮะ
โดยใช้ชื่อคนไทยอ๋อพอดีได้ไป
ถ้าหลุดไปได้นี่ก็
ก็10 กว่าล้านคือโคเคนมันราคาแพง
ราคาสูง
นะเราจะเห็นจากข่าวหรือว่าดูซีรีส์ใช่ไหมคือทางอเมริกาก็นิยมกันเป็นอะไรที่มันเป็นยาเสพติดราคาแพงนะ
ครับ
กลุ่มนี้นี่จะพัฒนาต่อยอดเป็นระดับโรงงานด้วยไหม
โรงงานคงไม่มีเพราะว่าโคเคนไม่มีผลิตแถวบ้านเรา เราเป็นผู้เสพผู้นำเข้า
อเมริกาใต้
โคเคนเนี่ยถ้าดูซีรีส์มาจากอเมริกาใต้หมดแค่ทางโคลัมเบียอเมริกาใต้เพราะว่าเขาปลูกต้นโคเคนมาจากพืช
อ๋อ
เอามาสกัดไอ้ใบโคคาใช่ไหมแล้วก็มาทำ
อ๋อนำเข้าอย่างเดียว
บ้านเราเนี่ยตรงสามเหลี่ยมทองคำแถวเพื่อนบ้านเราเนี่ยอันนี้จะมีพวกเฮโรอีนเมทแอมเฟตามีนแต่ไม่มีโคเคน
อ๋อ
ขยายผลไปถึงชาวเวียดนามไหมฮะที่ว่า
ขยายผลนะ
เขาไปรอแล้วไป
ขยายผล
เจออะไรบ้างมา
ไปเจอโทรศัพท์แล้วก็พอดีเขาเปี้ยงโทรศัพท์ทิ้งถ้าผมได้รับรายงานนะเขาเปี้ยงโทรศัพท์ทิ้งโทรศัพท์มันก็เลยเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะต่อไปถึงได้แต่ว่าผมเข้าใจว่าไม่รอดมือทางปปส.กับทางปชปส.หรอกตำรวจเดี๋ยวเขาก็ ไปหาได้ว่ามีการโทรหาใครเครือข่าย เป็นใครบ้างก็ไปตรวจสอบ
อย่างนี้เก่งนะ
ไม่น่ายากทางปชปส.ที่ใต้สอบสวนกลางเขาผมไปดูงานมาไประบบเขาเดี๋ยวนี้โยงเครือข่ายได้หมด
อืม
ค่ะแล้วทางปปสจะต่อยอดงานนี้อีกไหม
แน่นอน
ครับขออนุญาตเรียนท่านที่ปรึกษาครับแล้วก็สื่อมวลชนครับสำหรับปปสเองก็เครือข่ายเวียดนามนะครับก็ตามนโยบายของท่านเลขาเนี่ยเราก็เพิ่งมีการจับกุมไปนะครับซึ่งตอนนี้เครือข่ายเวียดนามก็เข้ามา ดำเนินการค้ายาเสพติดในประเทศไทยค่อนข้างเยอะเนื่องจากมีการปราบปรามที่เวียดนามอย่างหนักนะครับในคดีนี้เองก็เป็นเป้าหมายที่เราทำการสืบสวนแล้วก็ออกหมายจับไว้อยู่แล้วนะทั้งสองรายทั้งคนไทยแล้วก็คนเวียดนามครับในส่วนของการขยายผลในทุกมิติเนี่ยทางปปสก็จะดำเนินการร่วมกับ ทางบช.สแล้วก็ศุลกากรครับ ดำเนินการเครือข่ายขยายผลต่อไปครับผมครับ
กลุ่มเวียดนามกลุ่มนี้มีชื่อกลุ่มไหมมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
ไม่มีนะครับมันก็กระจายตัวอยู่ ทั่วไปนะครับซึ่งตอนนี้มันเริ่มเข้ามาเยอะมากขึ้นครับผม ก็กำลังเฝ้าระวังอยู่ครับแล้วก็มีข้อมูลพอสมควรครับ
เราจะ
หีบห่อ
ใช่ไหม
ที่ดูประเทศไทย200ขาเข้าของเขาคือแต่ละประเทศเนี่ยตรวจขาเข้าของตัวเองเป็นหลักถูกไหม
อืม
แล้วก็คือขาออกเนี่ยบ้านเราก็เรามันก็ต้องยอมรับว่ามีเล็ดลอด นี่ให้เดี๋ยวมันแตกขึ้นมา ตามมือเลยนะ
พี่ไปข้างหลัง จะได้อยู่ในเฟซด้วย
โอเค โอเคนะโอเค มันไม่หกนะ โอเคดีนะโอเค
งานเข้า
นี่ตอนนี้เด็ก โอเค
อันนี้กิโลครับท่าน
นี่3 กิโล
3 กิโลมูลค่า
3 กิโลมูลค่าประมาณ10 กว่าล้านบาทถ้าโลนึงมันอยู่3
10 กว่าล้าน
ถึง 4 ล้านบาทแล้วแต่คุณภาพนะฮะก็
อ้าวมีแบ่งเป็นเกรดได้ไหม
ถ้าสี่ ใช่ทุกความบริสุทธิ์
ก็เอาไป แปลงเป็นอย่างอื่นได้อีกใช่ไหม
ก็ เท่าที่ผมดูตามซีรีส์อ่ะก็เหมือนพี่ๆคือมันมีโคเคนก็มีหลายเกรดเหมือนเฮโรอีนว่าบางทีมันไปผสมสารอื่นเข้าไปแต่ประมาณ3
อ่า
ถึง 400 3 ถึง 4 ล้านบาทนี่3โลก็ประมาณ10 กว่าล้านบาท ครับเนี่ยมันซ่อนอยู่ในเนี้ย เห็นไหม คือเนี่ย ที่ดูว่ามัน ต้องเจียออกมา
ต้องเกี่ยวมา
นะมันแผ่นเจีย
ถ้าเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ปกตินี่จะเห็นไหม
เครื่องเอ็กซเรย์ก็เห็นว่ามีความผิดปกติแต่อย่างที่เรียนนะว่ามันก็ไม่ได้เอ็กซเรย์ทุกขีพอหรอกคือหรือว่าไม่ได้ผ่านการนั่นคืออันนี้ต้องเรียนว่ามีการข่าวมา
ครับ
นะ แล้วก็เนี่ยเราก็ใช้เครื่อง นี้รามันใช่ไหม
ครับผม
รามันก็ตรวจว่ามันเป็นโคเคนจริง
เพราะว่าเป็นสาร
เนี่ยแล้วก็เนี่ยมี test kit ของปปส.เขา
ครับ
จริงโคเคนไม่ค่อยเจอ โคเคนเนี่ยผู้หญิงก็เป็น คนมีตังค์ใช่ไหมคนมีตังค์ตามเราดู ข่าวอเมริกาแบบนักร้องเซเลบริตี้
อืม
พวกคนรวยคนมีตังค์นักเศรษฐีก็
ในสังคมของเขางั้นนะ
ใช่ผมก็เดาว่านี้ก็น่าจะ
เขา
มาขายคนไทยเนี่ยนะตาม
โคเคนโลอะไรฮะ
3 ถึง 4 ล้าน
3 ล้านกว่าบาท
3 ล้านกว่าบาท
โลละสามเป็นล้านเลยฮะ
ครับตั้งแต่เกรดท่านที่คือว่าตั้งแต่ 2 ล้าน
ล้าน เขาขายเป็นจีอ่ะใช่ไหม
3 ล้าน
บีจี
ดูในหนังอ่ะที่มันซื้อ
กรัมละประมาณ
วิธีการเนี่ย
ไม่เสพนะ ที่มันมาแล้ว
<laughs> น่าดูคล่องนะ
ก็ดู Netflix ดู Netflix ไปดู
และ
มี
ไอซ์นะฮะไอซ์ก็ถูกกว่า
ไอ้ทุกวัน
ให้หนูว่าเยอะ
ถูกกว่าเยอะใช่ไหมอ๋อ
เห็นไหมใบมันโคเคนเนี่ยมันผลิตจากใบโคคาซึ่งมันอยู่ที่ปลูกที่อเมริกาใต้
อ๋อยังไม่มีใครนำเข้ามาเลย
ใช่ผมพูดถูกไหมดูจากซีรีส์
ใบโคคาก็ยังไม่มีใครนำเข้ามาเลย
มันทำเข้าไม่ได้แล้วมันปลูกไม่ได้อะมันคือไม่นั่นผมว่าไม่นั่นที่ยุโรปเขาปลูกแล้วมันต้องปลูกที่เฉพาะของมัน
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ผมดูตาม Netflix นะ <laughs> น่าจะตรงอ่ะมันเป็น documentary ไปดูน่าสนใจดีว่าเอ้ยมันเป็นกระบวนการ
แสดงว่าพืชชนิดนี้ไม่ใช่ว่าจะปลูกที่ไหนก็ได้
ใช่ใช่ปลูกอเมริกาใต้
อยู่ที่อากาศได้ไง
อ๋อ
เป็นเอาพลังในอนาคตมาใช้คือถ้าเมาอยู่เนี่ยตื่นเลยแล้วก็แบบ
แต่เราต้อง
อืม
จริง
นำเข้าร่างกายเป็นไดอารี่ใช่ไหมคะ
ครับ สูตรเข้ามาใช่ไหมสูตร
เป็นแป้งๆอย่างเงี้ยก็จะไม่เข้า
หลังสูตร
ไม่มาสูตรเนี่ยเขามาซอยให้มันเนี่ย
เข้าไปเลย
หลังสูตรไปแล้วเนี่ยอยากจะดื่ม ของมึนเมาไหมหรือว่าเฉยๆหรือว่าอยากฟังเพลงดัง
ผมไม่รู้
เดี๋ยว
แต่ว่าพี่ไป search ได้ใน Netflix อ่ะเกี่ยวโคเคนอ่ะมันมี
ๆอยากจะดูพฤติกรรมเขา
อันตรายร้ายแรงระดับไหนฮะ
ไม่รู้อ่ะนี่อันตรายยังไง
ถ้าควบคุมทรงตัวไม่ได้
ก็เหมือนพวกเมฆพวกอะไรครับ ครับ
ถ้าแบบในปริมาณที่มาก
ก็เหมือนกันครับเป็นการกระตุ้นแล้วก็ทำให้เกิดการเคลิบเคลิ้ม
มีการไปทำลายอวัยวะภายในร่างกายด้วยไหม
มันทำลายอยู่แล้วครับยาเสพติดครับ
ยาเสพติดอ่ะมันต้องทำลายอยู่แล้ว
อืม
ได้ไปรวยเลยเนี่ยเวียดนามแก๊งใหญ่
คนเขาคงเข้าใจว่าเราห่อฟอยล์แล้วไอ้เฟรม
แล้วสรุปแล้วเห็นไหมฮะ
เห็นนะเห็น
เชิญท่าน
เอาไม่นั้นเหล็กเนี่ยมันห่อยังเห็นห่อฟอยล์ไม่เห็นยังไง เดี๋ยวดูตรงที่มันเป็นไอ้นั่นดีกว่าที่มันเป็นเรื่อง รอให้มันรัน
ปล่อยไหลไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
ให้มันปล่อยไหลไปก่อน
อันนี้ตอนตรวจพบใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วตรวจค่ะ
ตอนนี้
อันนี้ตอนไปจับ
เราไปจับ
เขามารับพัสดุครับ
นี่ครับ
อันนี้คือไม้แรกที่มารับพัสดุ
นี่คนไทย
ชาวเวียดนามหรือชาวไทย
คนไทยครับคนไทย
ตปิดหน้าแล้วใช่ไหมไม่
สำแดงว่าเป็นอะไรฮะ
สำแดงนี่ไงสำแดงว่าเป็นแม่พิมพ์ทำด้วยโลหะ
แม่พิมพ์ทำด้วย
นี่เห็นไหมเนี่ยต้องเจียเนี่ยมันไม่ง่ายนะมันต้องตัดเหล็กลงไปอ่ะ
แหมพวกผิวดำกลืนมายังไม่รอดเลยนะ ยังไม่รอดมือกรมศุลเลย คนไทย
นี่ นะ
อยากฝากบอกอะไรกับพวกที่ใช้วิธีนี้ที่คิดว่าจะตรวจพบไม่เจอมั้งไหม
ก็ มันไม่มีหรอกอย่าไปทำความผิดดีกว่าถ้าใครคิดว่าจะไปหาเงินโดยการเป็นอยู่ในกระบวนการไม่คุ้มเลยนะเพราะติดคุกโทษหนัก แล้วก็ถ้ารอดมาได้เนี่ยมันก็ไปทำลายลูกหลานไปทำลายสังคมที่เราอยู่นะครับ
อันนี้เจ้าที่เข้าชาร์จเนี่ย
ครับ
นะครับตอนที่ไม้สองเข้ามารับ
ได้เปิดมาแล้วเจอแผ่นแล้ว
โอเค
เป็นก้อนๆอย่างนี้เลย
เป็นก้อนๆครับเป็นก้อนมันเข้าไปเป็น
ไม่ใช่อันนั้นฟองน้ำ
อ๋อฟองน้ำ
ช่องที่เราไม่นี่มันโฟม
อันนั้นโฟมมัน
อ๋อ
อย่ามาหลอกผมนะมันรู้โฟม
นี่อย่างนี้เขาบุกมาให้มันไม่กระแทกไม่กลิ้งไปกลิ้งมา
เจ้าที่
เนี่ย
อืม
เปิด
ใช้ สว่าน ไปหินเจีย
ที่เจียนี่เป็นก้อนอย่างนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยใช่อันเนี้ยห่อฟอยล์มาด้วย
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ห่อ
ห่อ
อ๋อ
ฟอยคิดว่ารอด
ฟอยล์มา คนเข้าใจเยอะนะว่าห่อฟอยล์แล้วรอด
ไงก็ไม่รอด
ขึ้นมา ครับ
เรียบร้อย
โอเค